แฟนๆเศร้าเบลล่าราณีประกาศพักงานละครยาวๆ สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตเรตติ้งถล่มทลายมากเลยค่ะ ที่ล่าสุดกวาดเรตติ้งไปได้ถึง เจ็ดจุดหกหนึ่ง งานนี้ทำเอานางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีนั้นยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะ กระแสตอบรับดีมากจริงๆ ล่าสุดเบลล่ามาร่วมงานฉลอง Beautrium ทเวล Anniversary หลังจบงานเลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อถึงกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดของละคร แล้วมีช่วงหนึ่งที่เบลล่านั้นประกาศว่าไม่รับละครแล้ว ขอพักแบบยาวๆ หลังถ่ายละครเรื่องนี้แล้วรับบทคนเดียวถึงสองตัวละคร การที่เรารับเล่นหลายตัวละครถือว่าคุ้มค่าแล้ว คุ้มค่าแล้วจริงๆ แต่เราก็ไม่อยากจะวัดกระแสหรือเรตติ้งอะไรสักเท่าไหร่ คือเราทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วคนชื่นชอบในผลงานมันก็โอเคแล้วค่ะ เหมือนเราได้ตอบแทนคนดูบ้างบางอย่าง คำว่าเจ้าแม่เรตติ้งปังมันยิ่งใหญ่สำหรับเราเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นแซวกันนะเบลก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เต็มที่ในทุกโปรเจกต์ที่เราได้รับ มันไม่ใช่แค่เรตติ้งสูงซะทุกเรื่อง แต่เราก็ได้อยู่ในโปรเจกต์ที่ดี เราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุดค่ะ สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทำงานเยอะ ดีมาก ฮ่าฮ่า หลังจากที่ถ่ายพรหมลิขิตเบลก็พักงานแสดงเลย เพราะมันแบบโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ คิว แล้วก็เป็นการเล่นสองตัวละคร ช่วงนี้คือพักงานแสดง เดี๋ยวเริ่มอีกทีปีหน้าเลย สุขภาพดีมาก ก็รออีกไม่นานหรอกค่ะ เพราะมีโปรเจกต์รออยู่แล้ว เขาเหมือนรอกระบวนการแล้วค่อยเริ่มปีหน้าค่ะ ถ่ายโหดจนต้องพักงานละครกันเลยทีเดียว